สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ ไม่ใช่ครูเพ็ญศรีนะคะ <laughs> อุ๋มพยากรณ์นะคะ คืออยากมาดูอารมณ์ขันของคนที่มาเห็นคลิปนี้กันหน่อยอะค่ะ วันนี้มาแบบสวยเลยอะ ตีฟองมา งามไหม โหวตสิคะ 5 สวยมาก 10 สวยสวยบลำบเหลือ เป็นคนนิ่งๆนะ นิ่งๆ สวยดูดี ภาพลักษณ์ต้องดูดี จิตใจดี เป็นคนที่เขาเรียกว่าชอบเวลากลางวัน ค่อนข้างชอบที่จะออกงานพบปะผู้คนในเวลากลางวันนะ เป็น introvert มายังบ่เห็นอารมณ์ขันเลย โรแมนติก เงียบ นิ่ง ดื้อ ขัดแย้ง ดันทุลัง <laughs> บางทีก็ดันจนแบบว่าตัวเองเจ็บตัวไงคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยมีแผลที่หัวเห็นไหม เกิดจากอะไรอะคะ เกิดจากการไม่ยอมไง เกิดจากการไม่ยอม มันตีได้หลายความหมายนะ เกิดจากการขัดแย้งกับผู้คน หรือว่าการที่พยายามทำอะไรที่บางครั้งมันอาจจะเกินกำลังเราเกินไปจนเราเหนื่อยเรา โอ้โห ความอารมณ์ขันยังไม่เห็นนะ เพราะว่าอาจเป็นไปได้ว่าในชีวิตจริงเนี่ย มันไม่มีความที่ทำให้ชีวิตมีอารมณ์ขันได้ขนาดนั้นนะ คนมาเห็นคลิปนี้เครียดนะคะ เครียด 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 วันนี้หายเครียดแล้วค่ะ หายเครียดแล้วค่ะ หายเครียดไหมคะ เครียดหนักกว่าเดิม เขาบอกว่าเขาเปิดมาเพื่อดูสิ่งนี้หรือ ไม่มีอารมณ์ขันเลยอ่ะ ไม่ค่อยอ่ะ นะ ผ่อนคลายบ้าง ผ่อนคลายบ้าง จริงๆก็เป็นคนที่สดใสสดชื่นดีนะ แต่ถามว่าถึงขนาดกับเป็นคนที่ชอบยิงมุกเลยไหมก็ไม่เชิง แต่เป็นคนมนุษยสัมพันธ์ดี คุยได้นะเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตนะคะจริงจังกับชีวิตไพ่ปิดท้ายชอบที่จะ รักความมั่นคงรักอะไรที่มันจับต้องได้ชอบอะไรที่จับต้องได้ เป็นคนที่ชอบปลีกวิเวกชอบศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็อยู่ติดกับโซเชียลมากเลยหรือไม่ก็งานเนี่ยมันจะต้องอยู่หน้าจอ จะบอกว่าหน้าจอทีวี เป็นคนที่แบบว่าถ่ายทำภาพยนตร์ก็ได้นะ เพราะว่าจะต้องอยู่กับแสงอยู่ต่อหน้าแสงอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีการที่ออกมาภายนอก อย่างบางคนที่บอกเมื่อกี้เนี่ยจะต้องออกกล้องหรือว่าจะต้องเป็นอะไรที่มันอยู่ บนสื่ออะค่ะบนสื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางทีก็ต้องแสดงอารมณ์ที่ดีๆออกมาทั้งๆที่ในใจตัวเองเนี่ยบางทีมันก็มีเรื่องที่จะต้องต่อสู้มากมาย นะต่อสู้มากมายมีภารกิจมากมายแต่การต่อสู้นี่มันก็ไม่ได้ว่าถึงกับแย่นะคนไม่ใช่ดาบเป็นไม้ นะถ้าเป็นไม้นี่ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องของหนึ่งการเรียนอาจจะหนัก การงานอาจจะหนักมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเยอะเป็นหัวหน้าเองก็แต่ส่วนใหญ่แล้วน่าจะเป็นลักษณะรับคำสั่งแต่ถ้าเกิดเป็น หัวหน้าเองจะเป็นเจ้าของคนเดียว เป็นเจ้าของคนเดียวแล้วมีคู่แข่งหรือว่ามีอะไรที่ต้องรับผิดชอบเยอะจะต้องบริหารจัดการเยอะ นะคะ แต่เป็นคนที่มีคนช่วยเหลือดีนะมีคู่คิดดีเป็นคนที่มีความโรแมนติกเป็นคนที่อารมณ์ละเมียดละไม นี่ มีเนื้อคู่ดีนะมีคู่ดีได้คู่ดีส่งเสริมกันนะคะออกมาทั้ง The Lover ทั้ง Two of Cups เลยนะคะทำอะไรก็ได้รับความสนับสนุนเป็นอย่างดีเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีเป็นคนจริงๆเป็นคนร่าเริงแจ่มใส ถามว่ามีอารมณ์ขันบ้างไหมมันประมาณสัก 10% ได้อะค่ะแต่ถามว่าจะเยอะมากไหมมันก็ไม่มากเพราะว่าความรับผิดชอบอะไรเนี่ยค่อนข้างมากค่อนข้างเป็นคนที่พลังงานธาตุดิน ธาตุดินธาตุไฟใจร้อนใจร้อนแต่ว่า alert ธาตุดินธาตุไฟกับธาตุดินเนี่ยจะส่งเสริมกันเพราะว่าไฟทำให้เกิดเป็นดินขึ้นมาเผาจนเป็นขี้เถ้ากลายเป็นดินถูกไหมเพราะฉะนั้นค่อนข้างจะเป็นคนขยัน alert นะคะทำอะไรก็มีโอกาสที่จะร่ำรวยแต่บางทีมันร่ำรวยแบบฉาบฉวยว่ามันคือไฟแล้วเผาจนไหม้เป็นดินนะเพราะฉะนั้นจะต้องเก็บ เขาเรียกว่าได้อะไรมาพยายามเก็บหอมรอมริบให้ดีนะ เพราะว่าบางทีพอเหมือนได้มาแล้วมันจ่ายออกง่ายเหลือเกินนะคะเป็นคนที่ อารมณ์ดี แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าทำอะไรรอบคอบรอบคอบ นะชอบช่วยเหลือคนอื่นจนบางครั้งตัวเองแย่เอง ดูสุขภาพร่างกายตัวเองด้วย ดูสุขภาพทำอะไรอย่าให้มันเกินกำลังเกินไปนะ บางทีเก่งเกินไป ทำอยู่คนเดียวนำอยู่คนเดียวทุกอย่างเดี๋ยวแย่นะคะ ทั้งที่จริงๆพลังของตัวเองอะดี ทำอะไรก็เหมือนว้าเหวเหมือนอยู่คนเดียว เหมือนกับพึ่งพาใครไม่ได้ ซะอย่างนั้น มีความเนี่ยมันมีความเหงาว้าเหวเดียวดายนะ จริงๆเป็นคนมีจินตนาการดีนะคะ Have a good imagination นะ เป็นคนที่มีจินตนาการที่ดี มากมาย มีความคิดมีไอเดียมีโปรเจกต์อะไรมากมายเลย ถ้าเกิดว่าคิดจะทำจริงๆเนี่ยสามารถทำได้ ทำความสำเร็จได้ ทำเงินได้ดี มีความมั่นคง มีทรัพย์สินที่จับต้องได้ มีความสุขสมบูรณ์ เพราะเป็น The Empress นะคะ แต่ด้วยความที่เหมือนบางทีภาระหน้าที่มันทำให้คุณมีอารมณ์ขันไม่ได้ มันทำให้การวางตัวหรือการทำงานเนี่ยมันมีแต่ความเคร่งเครียด การ สังคมที่อยู่น่ะ บางทีมันบังคับให้จะต้องมีความดูน่าเชื่อถือหรืออะไรก็แล้วแต่มันทำให้ความมีอารมณ์ขันมันหายไป ทั้งๆที่จริงๆก็เป็นคนอารมณ์ดีนะ ก็อย่างที่บอกแหละมีประมาณสัก 10% แต่ถามว่าจะเป็นคนที่ยิงมุกเลยอะไรตลอดเวลาอย่าง เนี่ยค่ะ มันก็คงไม่ใช่เนาะ แต่ก็เป็นคนมีเสน่ห์ทำอะไรก็มักประสบความสำเร็จนะคะ แล้วท้ายที่สุดสุดท้าย ไม่ว่าคุณจะทำการงาน หรือครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ชีวิตที่สุขสมบูรณ์ของคุณรออยู่ในช่วงท้าย ของ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพยายามสร้างมาไม่ได้สูญเปล่านะจ๊ะ